กราบสวัสดีกันด้วยครับวันนี้ก็อยู่ผมกันอีกแล้วผมโจโจ้นะเอออยู่กับทุนห้าร้อยครับเออกับ LSM เก้าเก้าครับผมกับเกมตีตัวตุนนะอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผมไปลุยกันดีกว่าครับผม วันนี้ ผมบอกเลยว่าผมจะมาตีนี่ตุ่นระเบิดนะผู้ชม เออเป็นตุ่นที่โคตรจะ signature กับทุนห้าร้อยนี่เราเอา bet สักห้าไปก่อนแล้วกันโอเคปะ มันคือ signature ที่เราเนี่ยบอกเลยเป็นวิธีที่ทำให้เราเนี่ยสามารถ บวกได้อืมบวกได้นะอืม สำหรับผมผมว่าบวกได้อืมแต่สำหรับคนอื่นผมไม่รู้นะเออขอแค่กดไลค์กด subscribe พอนะผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ ไปลุยกันดีกว่าเออ มาแล้วมาแล้วตุ่นระเบิดแล้วอ่ะเตรียมตัวครับผมไป คือ bet ห้าห้านี่ผมบอกเลยว่าของจริงนะอ่ะ นี่ล่ะ หนึ่งร้อยนิ่มๆไอ้น้อง คือใครที่ยังไม่รู้นะว่าตุ่นระเบิดเนี่ยตีเท่าไหร่สามารถกดดูได้นะเออซึ่งผมบอกเลยว่าสิบทีอันแค่สิบทีเท่านั้นครับผมเกินนี้ผมไม่รับนะอืม <laughs> เกินนี้รับไม่ได้ครับผมอ่ะ ก็ขออนุญาตเพิ่ม bet แล้วก็ตีกันไป เรื่อยๆครับอุ้ยสองร้อยสองตัวเลยเหรอ โว้โว้มาดีมาดีมาดีเว้ย มาดีเว้ย คือจะให้เรารอตัวระเบิดอย่างเดียวก็แบบโอ้โห ก็นานอยู่นะเออเพราะมันไม่ได้ออกกันง่ายๆฮะอ่ะเดี๋ยวดูตัวนี้กันบ้างดีกว่านะดู bet สิบกันเลยครับ โอ้ ไม่แตกว่ะท่านผู้ชม ผมว่าละทิ้งเถอะตีตัวอื่นไหม <laughs> คือมันยากนิดนึงนะเออ คือมันก็ออกจะยากๆนิดนึงนะเพราะอู้หูสองตัว เล่นกระต่ายดีกว่าไหมอืม คือมันแล้วแต่ห้องด้วยครับผมก็ อาจจะไม่ยากสำหรับบางคนนะใครที่แบบเปิดมาแล้ว ตีมันประมาณห้าอุ้ย ตัวใหญ่ระเบิดว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเล่นใหญ่ดีกว่าปะ ขออนุญาตเปลี่ยนครับ ขออนุญาตไปเล่นตัวใหญ่แทนได้ไหมอืม ไปลุยกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะตีกันแบบใส่นัวๆเลยเออรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง ไปครับ ค่อยๆนะค่อยๆบรรจงนิดนึงครับอืมใส่นัวฮะแต่บรรจงด้วยเฮ้ยตัวระเบิดมาสวยงามนี่แบบนี้สามร้อยสามสิบเออมันต้องแบบนี้วัยรุ่น ของโคตรดีบ้าล่ะ ของโคตรดีบ้าล่ะมาว่ะมาว่ะทุนห้าร้อยว่ะ เป็นไงเป็นไง โอ้โห โอ้โหยังไง ไปต่อไปต่อ แต่จะเลิกก็เลิกกูไม่เลิกเว้ย เวลายังไม่หมดครับห้องนี้ห้องจับเวลานะ ไปไปไป ตีไปเรื่อยๆครับอืม อย่าไปคิดมากอย่าไปคิดมาก เฮ้ยมาอีกแล้วว่าตัวระเบิดว่ะ เอาไงดีวะ เอาไงดีวะ โอ้โห ไม่แตกว่ะท่านผู้ชมไปดีกว่าไหมเออ ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะหมดเอานะเออเดี๋ยวจะหมดเอานะ อ่ะก็สำหรับวันนี้ใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยเออบวกเท่าไหร่วะห้า หกเจ็ดอืมประมาณพันสองแล้วกัน เออนิ่มๆเอาแค่นี้พอฮะ แต่ว่าคลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวมาตีตัวระเบิดเน้นๆให้แล้วกันฮะ ก็เผอิญไปลั่นตัวใหญ่แล้วแม่งแตกก็เลย คือว่าตัวใหญ่มันจะมาแต่ว่าช่วงท้ายมันไม่มานี่เอง เออก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะจะได้ไม่พลาดกิจกรรมกิจกรรมนะครับผมบ๊ายบาย
金钱看齐，墙上写着秦香莲的三十二岁了，装个单朝，驸马郎的齐君王啊，满皇上的回二岁了，装个单朝。金钱看齐，墙上写着秦香莲的三十二岁了，装个单朝，驸马郎的齐君王啊。